ระบบ G P S ครับ เปิดแอปครับพี่ ระบบ G P S tracking เปิดแอปขึ้นมา ครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ login ครับ มันจะมีชื่อ login อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม login ชื่อ login พี่ก็ใส่ชื่อ login ตามนี้นะครับ อันนี้ต้องจำไว้นะ ของลูกค้าของใครของมันมันไม่เหมือนกัน ชื่อ login แล้วก็ password อันนี้เดี๋ยวผมจดให้จะมีชื่อ login password แล้วกด login เข้าไป พอกด login เข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ พี่ก็กดตรง all device แตะ all device เห็นไหมมันจะมีรถเราโผล่ขึ้นมา Isuzu D-Max ก็แตะตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเรียกตำแหน่งรถมาให้ดูว่ารถเราอยู่ที่ไหนณตอนนี้นี่ครับ อันนี้คือตำแหน่งรถณปัจจุบันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเข้าไปควบคุมการสตาร์ทเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ได้ คือถ้ารถสตาร์ทอยู่พี่กดดับจากตรงนี้ได้เลยครับเดี๋ยวลองให้ดูสมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องอยู่ สตาร์ทเครื่องอยู่ ถ้ารถหายมีคนเอาไป เราต้องการให้เครื่องยนต์ดับ พี่แตะตรงรถตรงรถเนี่ยครับ แตะโลโก้รถปุ๊บแล้วก็มันจะมี control ขึ้นมาเห็นไหมครับพี่จิ้ม control แล้วก็จะมีเมนูให้เลือก ถ้าเราจะดับเครื่องยนต์พี่เลือกเมนูเมนู engine นะครับ ก็กดดับไปเลย Oil and Electric Control นะครับ ที่สั่งดับเครื่องเลยก็ดับแบบนี้คือถ้าพี่ถ้าพี่เลื่อนมาที่ off มันขึ้นคำว่า off เครื่องยนต์พี่จะสตาร์ทไม่ได้ จะสตาร์ทไงก็ไม่ติดนะครับ จะให้รถกลับมาสตาร์ทได้พี่ต้องกดให้มันกลับมาเป็น on ก่อน
ตัวบนนะ
อ่า ตัวเนี้ยครับ Oil and Electric นะครับ Control กดคลิกมาที่ด้านขวานะครับมันก็จะเปิดขึ้นมา ทีนี้รถสามารถสตาร์ทได้เหมือนเดิม ทีนี้ในเมนูควบคุมมีอะไรบ้าง เมนูควบคุมก็จะมี tracker อันนี้คือตั้งเวลาในการติดตามว่าจะให้มันละเอียดแค่ไหน เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันจะแสดงผลรถวิ่งไปเลยว่ารถเราไปยังไงบ้างใช่ไหมครับ มันก็จะบอกให้ดูหมดเลยว่ารถวิ่งถึงวิ่งถึงไหน ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งว่าจะให้มันแสดงผลละเอียดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถัดออกมาตัวนี้ก็คือเป็น over speed สามารถควบคุมความเร็วได้ ถ้ารถขับเกินความเร็วที่เราตั้งไว้แอปพลิเคชันมันจะร้องเตือนในนี้เลย มีคนขับรถเกินนะครับ สมมติว่าเราให้ญาติพี่น้องยืมไปใช้อย่างเงี้ยบอกอย่าเกินร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าขับเกินเมื่อไหร่มันจะเตือนมาเลย
เราตั้งไว้
รถสามารถขับเกินได้นะ แต่ในนี้มันจะเตือนมาบอกว่าขับเกินอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็มีรายละเอียดบอกด้วยว่าขับความเร็วเท่าไหร่อยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ move move ตัว move alarm เนี่ยจะเอาไว้บังคับจุดใช้รถ จุดใช้รถเช่น เราต้องการให้รถอยู่ในพื้นที่เนี่ยห้ามออกจากวงตรงเนี้ยรัศมีที่เรากำหนดไว้ก็คือจิ้มเข้าไป แล้วมันก็จะมีให้เลือกครับว่าเราจะเราจะให้มัน move กว้างแค่ไหนนี่ครับ สมมุติว่าเนี่ยเราเราตีวงไว้รอบตรงเนี้ย ถ้ารถออกจากวงตรงเนี้ย มันจะมีการเตือนเข้ามือถือเรามาบอกเลยว่าเนี่ยมีคนเอาไป บางทีเราล็อกรถไว้เราไปธุระใช่ไหมครับ เอารถยกมายกไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าออกจากวงที่เรากาไว้เนี่ยมันจะเตือนเราเลยนะครับ เลิกใช้ก็ cancel ครับ ถัดลงมาก็เป็นเมนู cancel move มันก็จะออกจากวงได้โดยไม่เตือนแล้วนะครับ แล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็น arm ครับ ตัว arm เนี่ยถ้าเราเปิดไว้ในระหว่างที่เราใช้รถเนี่ยถ้ามีคนไปถอดแบตเตอรี่ออกหรือมีคนไปสตาร์ทเครื่องโดยที่เราไม่ได้ปิด arm ก่อนมันจะมีการเตือน alert เข้ามาในมือถือเรา นี่ก็ ปิดก่อนไว้ได้ ทีนี้เดี๋ยวมาตั้ง ตัวรถนะครับเขาจะมีมีปุ่มขอความช่วยเหลืออยู่ปุ่มหนึ่งที่เราติดตั้งไว้เป็นของระบบ Gps ถ้าพี่เกิดเหตุฉุกเฉินเช่นแบบโดนจี้โดนปล้นอะไรเงี้ย พี่กดปุ่มตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยที่เราติดตั้งไว้กดค้างไว้มันจะส่ง message ออกไปบอกเบอร์ที่เราตั้งไว้ว่าให้มาช่วยเหลือที่ตำแหน่งพิกัดตรงนี้นี้เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมตั้งมาเดี๋ยวตั้งตำแหน่งกัน อ่าจะเอาเบอร์โทรไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมตั้งให้
เอาของ หรือว่าเอาของใครก็ได้หรือว่า
อ่าที่ที่เราจะให้เครื่องมันติดต่อไปอะครับ
อืม
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยก็หนึ่งก็จะมีเบอร์เราเบอร์ญาติพี่น้องอะไรมันตั้งได้ประมาณห้าเบอร์ครับ
โอ้สองเบอร์พอ
ครับผมตั้งให้ โอเคทีนี้อ่าสมมุติว่า เกิดเหตุฉุกเฉินถ้าพี่กดปุ่มตรงนี้นะครับเครื่องมันจะส่ง message alarm เตือนไปที่หมายเลขที่เราเซตไว้ อัตโนมัตินะครับ จะมีบอกไปว่า help me โดยที่เราไม่ต้องกดอะไร โอเคแล้วก็ อันนี้ก็ครบหมดละไม่มีอะไรทีนี้มาดูปุ่มฉุกเฉินครับ อ่ะก็จะมี message เข้าไป